สวัสดีค่ะ ทุกท่านพี่เล็กจะพาไปหาเห็ดนะคะ มาดูเส้นทางถือถือ
แม่นเออเส้นทาง
ถืออย่างงี้ พาดูเส้นทางนะคะ
เส้นทาง เข้าไปเรื่อยๆเส้นทางนะ
เราจะไปหาเห็ดกันนะคะทุกท่าน ไปตามพี่เล็กไปนะคะ เข้าป่านะคะวันนี้จะพาเข้าป่าเนาะป้าแมวเนาะ
เดี๋ยวจอดเนี่ย <laughs> พาเข้าป่านี่จอดตรงนี้ได้เอานู่นลู่รถเขา
อ๋อจอด
อ่าฮอดที่จอดเลยค่ะ จอด ขุนข้างแนมหาขุนหาหมาเด็ก คือปืนลูกเอ้ย
พี่เล็กจะพาเข้าป่านะคะ วันนี้
ล็อกคอรถ
ล็อกคอรถบอก จอดไว้นี่บอกบ่หายเนาะ
ได้บ่ โอ้ยไปหาไปพ่อหนูจักหน่อยมาเล่นป่า
หาไปแกงเอาแค่แกงพอเนาะ ไม่เอาหลายดอก เอาแค่แกงพอ ไม่ใช่ล็อกคอรถแล้วหาหาประแจไม่เจอบอก
หากุญแจไม่เจออีกเลย ใส่กระเป๋ามันสิหล่นนะใส่กระเป๋า เป๋าพาย
อะไร
กุญแจรถ
ใส่กระเป๋ากางเกงแล้ว เราจะไปหาเห็ดกันนะคะทุกท่าน เอาเอาไม้มาอันเดียวเหรอ
ฮะ
แล้วเล็กไม่ต้องถือไม้บอก
อ้าวแม่ไปข้างหาเจอก่อน
เข้าป่ากันนะคะทุกท่าน
เข้าป่าก่อนเข้าป่าก่อนเดี๋ยวมันจะเคลียร์
เข้าป่าก่อน เขี่ยเอาบอก
เคลียร์ให้เดี๋ยวมันร้านก่อน คงจะทีก่อนนะคะ
เราจะเข้าป่าแล้วก็เส้นก่อนนะคะทุกท่าน
เออ
เส้นเจ้าที่เจ้าทางลูกมา
แม่ ลูกหลานหาเห็ดเนี่ยเออ
หาเห็ดเนาะ ลูกมาหาเห็ดนะคะ
มาหาเห็ดหาหานะคะให้มันนี่
ให้มัน ให้โชคให้มานบอก
เออ ให้มันให้โชคให้มันจะที่จะท่า จะตื่นจะถ่วงเลยมาแต่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นได้นี่ไปหมองได้ไข่พอเฮ็ดเนี่ย ก็ได้กินได้อยาก
พอได้กินได้อยาก
เอ
เอาบ่หลายดอกเนาะ
อ เออนี่
เอาแค่แกงหม้อหนึ่งพอเนาะ
พ่อพี่เอง
เราจะเข้าป่าแล้วก็เส้นเจ้าที่ก่อนนะคะทุกท่าน
ปลาเลยค่ะ
ไปค่ะ ตามพี่เล็กไปค่ะ
อืม
ตามป้าไปนะคะ มากันสองคนนะคะ อู้ต้นไม้ใหญ่นะคะทุกท่าน อืมต้นไม้ใหญ่เจ้าที่เจ้าทาง ลูกมาหาเห็ดเด้อค่ะ สวยต้นไม้อะไรใหญ่ใหญ่ ดูกิ่งดิ กิ่งมาทางนี้เลย โอ้ต้นอะไรนะคะทุกท่าน ใหญ่มาก ลูกมาหาเห็ดเด้อ อย่าพาลูกหลงเด้อค่ะ โอ้อันนี้โค่นเนาะ เดี๋ยวพี่เล็กพาเข้าป่าต่อนะคะทุกท่าน ได้นะคะทุกท่านดอกแรก
โอเค
ดอกแรก ดอกแรกมัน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 
แข็งแข็งอืม
มันมันโชคมันมัน
นั่นจะได้แข็งก่อนฮะ
ต้องเขียวแบบนี้ใช่ไหม
เคลียร์หามันออก มันเป็นนี่เด่นมันแต่ว่ามันหดหลอกอันนี้มันเผานี่เลย
อ๋อ มันเท่าแล้ว
นี่โอ้แต่ว่าล้างได้อยู่แข็ง
ล้างได้อยู่
ใช่แต่เฮ็ดกอนี่ให้สิหลอกแน่นี่ แข็งแข็ง
มาเขียวนะคะทุกท่าน
ใช่
ได้ดอกแรกมันมันโชคโชค
เนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วนะคะทุกท่านเจอเห็ดแล้วอันนี้เห็ดแดงเนาะ
อืมเฮ็ดแรง
นี่เห็ดแดงเห็ดแดง
เฮ็ดมัน
เจอแล้วเจอแล้วนะคะทุกท่าน ได้พอแกงแล้ว
อืมใช่
ใส่ตาตา ใส่ตาตาไป โอ้มาเจอแหล่งน้ำแล้วนะคะทุกท่านนี่น้ำ น้ำไหลลงมาจาก อุ้ยเหมือนน้ำตกเลยเนาะ น้ำตกน้อยเลยนะคะทุกท่านนี่น้ำตกก็จะไหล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  ไหลลงไปเป็นช่องๆนู่นไหลตามทางมาเนาะ น้ำก็จะไหลตามทางมานะคะอันนี้ก็จะเป็นฟอง นู่น เป็นน้ำตกน้อยๆ น้ำตกน้อยๆเห็ด เห็ดบ่บ่ได้บ่เป็นหยังดอก ค่อยก็เลาะป่าอยู่นี่แหละ นี่ ดูน้ำตกนะคะทุกท่าน เขาก็เขาก็มาหากันเยอะนู่นนู่นนู่นมีคนอยู่ในป่า น้ำตก นี่เราจะเข้าป่ามาแล้วนะคะทุกท่านหนู อันนี้เฟิร์นเหรอ เฟิร์นนะคะทุกท่าน พี่เล็กจะพาดูเข็มป่า ดอกเข็มป่า อ๋ออันนี้ยังไม่มีดอกเมื่อกี้ตรงนั้นดอกสวยสวย เล็กพาดูคลองดีกว่า ดูน้ำไหล โอ้อันนี้เริ่มมีน้ำแล้วโอ้อันนี้เป็นซอกหินนะคะทุกท่านดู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  ดู เป็นซอกหิน อย่าลื่นเด้อ นี่ เป็นซอกหิน เหมือนน้ำตกเลยเนาะนี่ เสียงน้ำตก อ๋อ อันนี้เป็นร่องนะคะทุกท่าน เป็นร่องเป็นน้ำ เป็นซอกหินเป็นน้ำป่าเนาะ เป็นน้ำป่า หิน
ไปนู่นเลย
ถ่ายไป
ข้ามไปตรงนู้น
ข้ามไปฝั่งนู้นบอก
ใช่พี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 ่มาตรงนี้
ทำไงอะกระโดดข้ามไปบอก <coughs> อันนี้อะไรอะ เห็ดอะไรน่ะ
โอ้ยเห็ด ไหนไหนไหน
เห็ด
เห็ดน้ำควาน
เห็ดเห็ดอะไรนะ
เห็ดพีเบื่อ
เห็ดผีเบื่อ <laughs> อุ้ยมันสวยเนาะ
เห็ดพีเบื่อเห็ดพีจับ
เห็ดผีเบื่ออุ้ย เห็ดผีเบื่อกินไม่ได้นะคะทุกท่าน
กินไม่ได้ ต้องจับเลย
ต้องมากับผู้ชำนาญนะคะ
เห็ดพีเบื่อเห็ดเบื่อ
เอาไปเรื่อยไม่ได้เนาะ
หนา เปียกมันเห็ดเปียก
ข้ามน้ำนะคะ
เก็บไปเรื่อยๆไม่ได้
เก็บมั่วไม่ได้นะคะทุกท่าน
เดี๋ยวก็แกงกินก็เบื่อ
หูเฟิร์นเยอะเลยนะคะทุกท่าน ในป่าอุดมสมบูรณ์เนาะ ดูเฟิร์นดิ โอ้ ขึ้นไปถึงข้างบนเลยเนาะ เฟิร์นนะคะทุกท่าน ถ้าอยู่แถวกทมไม่เหลือเนาะโดนเลาะหมดแล้วเนี่ย อืมเราก็จะไม่เอานะคะทุกท่าน ให้อยู่ในป่าธรรมชาติสวยงามไปเนาะ เฟิร์นเยอะมาก ถ้าอยู่แถวที่อื่นนะเขาเลาะไปขายหมดแล้วนี่เนาะ อืม นี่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 ตรงนี้สวย นี่ นี่สวย โอ้ถ้าอยู่ ถ้าอยู่ลพบุรีไม่เหลือ <laughs> พี่เล็กจะเลาะกล้วยไม้ก็มีนี่กล้วยไม้อยู่บนต้นไม้เยอะแยะเลย กล้วยไม้ก็เยอะนะคะทุกท่าน ว้าว อยากได้กล้วยไม้เนาะ แต่ไม่เอาไปเนาะให้อยู่ในป่านี่แหละเนาะ ให้อยู่ในป่า อันนี้คือเตยนะคะทุกท่าน เตยป่าเนาะที่เขาเอาไปสาน ที่เขาเอาไปสานเสื่อเนาะ เขาก็จะไปลูดลูดนะคะท่าน มีแหล่งน้ำเยอะแยะเลยอุดมสมบูรณ์เนาะ แหล่งน้ำเยอะแยะค่ะทุกท่าน นี่ก็จะพาเลาะป่านี่คือเตยป่านะคะทุกท่านนี่ มีน้ำ โอ้ไปหาพี่เล็กจะไปหาซองกล้วยไม้ โอ้โห ดูต้นนี้ต้นนี้ทุกท่าน อืม นี่ ดูเฟิร์นเกาะเต็มเลย อืม โอ้เฟิร์นเกาะเต็มเลยนะคะทุกท่าน เขาเรียกและแสดงว่าได้เห็ดละ <coughs> โอ้ถาวัน อยู่ใสอยู่ใสส่งเสียงหน่อย ป้าแมว เออ <laughs> ส่งเสียงหน่อย เราก็มัวแต่ส่องต้นไม้เนาะ มาแล้ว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  ดูเข็มป่านะคะทุกท่าน เข็มป่า นี่เม็ดมัน เข็มป่า อยู่ในป่าก็ยังสวยเนาะ
ปลา
โอ้อันนี้ว่านนะคะทุกท่านสวยเนาะ
หวานปลาหวานเป็น
ว่านป่า มีดอกด้วยสวยๆเนาะ
ดอก นี่ดอกเป็นหวานปลาหวานนี่นั่นแล้วนะ
อืม
ดอก
โอ้พี่เล็กจะให้ดูกล้วยไม้นะคะทุกท่าน กล้วยไม้ป่าเยอะมากเลย ดู มันยังไม่ดอกหรือว่ามันดอกไปแล้วนี่กล้วยไม้ป่านี่
มันยังไม่ดอก
ยังไม่ดอกบ่มันดอกหน้าแรงบ่
เออมันดอกนาแดง
โอ้ เยอะมากเลยทุกท่าน เยอะมากมากเลยโอ้โหกล้วยไม้ป่า โอ้ดูดูดู ต้นไม้แต่ละต้นนะมีแต่กล้วยไม้ทั้งนั้นเลยทุกท่าน ยังอุดมสมบูรณ์ ดู อันนี้ก็เยอะนะคะทุกท่าน มีทั้งเฟิร์นทั้งกล้วยไม้ดู กล้วยไม้เต็มเลยนะคะทุกท่าน โอ้อยากได้เนาะอยากได้อยากได้เนาะแต่
นี่เล็กนี่เล็ก
อยากได้อยากได้
ได้นี่มาถ่ายดิ เอาง่าย
เจอ เจอเห็ดแล้วนะคะทุกท่าน
นี่เห็ด
โอ้
เล็ก
นี่เขาเคลียร์อย่างนี้นะคะทุกท่าน
ถ่ายเอา เห็ดขาว
ใช้เคลียร์แบบนี้เห็ดขาวบ่
เออเห็ดขาว
โอ้อันนี้เห็ดขาวนะคะทุกท่าน
เห็ดขาวแกง
ต้องเคลียร์แบบนี้เอาเนาะถ้าพี่เล็กมาไม่ได้นะคะคือพี่เล็กก็ไม่ ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงเนาะ
เออ
เคลียร์เอาบ่
เอายังไง
เห็ดปวกบ่มีบ่นี่มีจอมปลวกไงเนี่ย
เนี่ย จำปวกยังไม่ทันออกเห็ดปวก
เห็ดปวกยังบ่ทันออกบ่
ยัง ไม่น่าเห็ดปวกเห็ดเหมือนนั้นเห็ดขาวเฮา
อืม เห็ดขาว
ก็เห็ดดังแตกๆนั่นอย่าเอา
อ๋อ
มันเป็นเห็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อบ่
เห็ด
โอ้พี่เล็กสะออน
เห็ดกอ
กล้วยไม้ค่ะทุกท่านนุ่นนี่เต็มต้นหมดเลยอันนี้ก็ นี่ก็เต็มหมดเลยนะกล้วยไม้เนาะกล้วยไม้เยอะมากเนาะพี่แมวเนาะ โอ้ดูดิ มีแต่กล้วยไม้นะคะทุกท่านเราจะไม่เอาไปเนาะ ให้อยู่ในป่านี่แหละโอ้ดูป่า ป่าเขายังอุดมสมบูรณ์เนาะบ้านหนองแสงอำเภอบุญทลิกนะคะ
เฮ็ดอย่างนี้อย่าเอานี่เฮ็ดที่เบื่อนี่
ไหนเห็ดผีเบื่อ
เออโคตรโคตรบอกเขาเนี่ยว่า กดไลค์กดแชร์ไปอย่าเก็บนี่เฮ็ดอย่างนี้อย่าเอาเนี่ยนี่
อ๋อเห็ดผีเบื่อบ่
เออเฮ็ดเบื่อเบื่อเนี่ยอย่าเอาเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่าเอา
อ๋อ เอาทิ้งไป
ไม่ใช่เฮ็ดกินน่ะฮะ
เออเออ
ห้ามเก็บ
เห็ดเบื่อบ่ห้ามเก็บ ขอบคุณนะคะทุกท่าน
อืมห้ามเก็บ
ที่มา
นี่นี่นี่ก็ห้ามเก็บเนี่ยนี่แม่นี่นี่แม่หมดเนี่ย
ชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ โอ้เห็ดเบื่อเยอะแยะเลย
เออเฮ็ดเบื่อนี่
อืม
นี่บางคนก็เก็บไปนี่โมหูเนี่ยเนี่ยบ้านอื่นน่ะ
อ๋อเห็ดแต่มันสวยด้วยเนาะ
มันสวยแต่ไม่ใช่เฮ็ดกิน
อืม
ห้ามเอา
ห้ามเอา เสียงจิ้งหรีด
ใช่ ก็เอาไปที่
เดี๋ยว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 พี่เล็กจะพาไปดูอันนี้อีกทีหนึ่งก่อน
ไม่ใช่เห็ด
กล้วยไม้ทำไมมันเยอะจังอะป้าแมว
เออ ถ่ายถ่ายอุ้ยสวย
กล้วยไม้เยอะเลยเนาะถ้ามันตอนมาตอนดอกเนาะ
วิวสวยเลย
ดูติดท่านแต่ละต้นกล้วยไม้เต็มไปหมดเลย
ปลาไปเล่นปลาด้วย
เฟิร์นก็เยอะเนาะ เฟิร์นก็เยอะนะคะทุกท่าน เฟิร์นก็เยอะโอ้ กล้วยไม้เต็มทุกต้นทุกต้นเลย ยังเป็นอุดมสมบูรณ์ เนาะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ พี่เล็กไปหาเห็ดก่อนเด้อทุกท่านจ๋า